จิ้งจอกเฒ่า 9 กุมภาพันธ์ 2567 ตรุษจีน จิ้งจอกเฒ่า วันนี้วันไหว้ตลาดต่างประเทศหลายตลาด ย่านเอเชียปิดทำการ ด้วยเทศกาลตรุษจีน ท่ามกลางไร้ปัจจัยบวก ตลาดหุ้นไทย คงแกว่งตัวไปมาหลังจากยืน 1,400 จุด ไม่ได้ หุ้นแบงก์ไทยเครดิต เทรดวันนี้ วันนี้หุ้นแบงก์ไทยเครดิต หรือ CREDIT เข้าซื้อขายในตลาดหุ้นเป็นวันแรก ราคาจะอง 29 บาทต่อหุ้น ราคาเปิดจะเท่าไหร่ ก็ต้องการดูฝีมือของนักลงทุนสถาบัน จะสวมบทบาทนำพาหุ้นแบงก์ไทยเครดิต ไปในทิศทางใด 7 Up ทะยาน จิ้งจอกเฒ่า เห็นราคาหุ้น 7 Up ทะยานไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง มีจุดหมายปลายทางแบบนี้ตามไปส่อง ตามไปชมฟรี แบบไม่เสียเงินทอง เพราะซื้อขายบนแผ่นกระดาษอย่างมีลุ้นๆ โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com